สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยครับผม มาวันนี้ฮะวันจันทร์นะ วันนี้แบบ ซี อี โอ เปิดเทอมวันแรกทุกคน เพราะฉะนั้นต้องตื่นไปส่ง ซี อี โอ ก่อนนะ โอเคมาพบกับการรีวิวประมาณ สอง กิจกรรมครับ หนึ่ง คือวงแหวนตัวตึงบึงฉวากครับผม การันตีทุกสกินภายในการันตีหนึ่งสกินทุกๆ สองร้อย คูปองนะ จะเป็นไงเดี๋ยวไปสุ่มให้ดูนะครับ กิจกรรมที่สองครับ กล่องสกินรวมมิตร สิบห้า คูปอง ขออนุญาตแคปจอชุดหนึ่งครับผม อ่ะ ก็คือจะมีกล่องโทเค็นแหละ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรต่างๆนานานะครับ ก็เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็มีไปแล้วนะ โอเค ไอ ดี นี้เดี๋ยวเช็คก่อน โอเค ไอ ดี นี้จะใช้รีวิววงแหวนนะครับ ไป่ะ วันนี้คือหน้าไอเทมไม่มีอะไรให้ซื้อ ไม่มีคัมภีร์พิเศษอะไรต่างๆให้ซื้อนะครับ แล้วก็ไปดูวงแหวนกันเลย วงแหวนจะใช้คัมภีร์แดงครับ ก่อนรับชมครับ ช่วงนี้ดู stat หลังบ้านแล้วแบบการดูเนี่ยมันน้อยลงครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเพราะแบบคนดูไม่ชอบคลิปเราครับ แต่ว่าเป็นเพราะว่า YouTube เนี่ย suggest ไปให้ทุกคนน้อยลงนะ เออ ยังไงก็ถ้าใครเจอนะครับ กดไลค์กันให้หน่อยครับ หรือว่าไม่เป็นการรบกวนกดติดตามกันให้หน่อยครับ เพราะว่าการกดไลค์เนี่ยแปลว่าเออคุณสนใจคลิปต่างๆในช่องครับ แล้วก็ YouTube เนี่ยมันก็จะมีอัลกอริทึมแบบว่าแนะนำคลิปพวกนี้ไปให้คนประเภทเดียวกับคุณ เช่นแบบคนที่ชอบ ROV เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ แล้วก็ถ้ากดติดตามเนี่ยเวลามีคลิปใหม่ๆครับ จะได้ไม่หลุดการแจ้งเตือนนะ เออ ไงก็ฝากด้วยครับ กดกันให้หน่อยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากเติมเกมก็แวะมาที่ร้าน Gor Or For ครับ เติมถูกเติมเซียนจดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับผม มาวงแหวนตัวตึงครับ มันก็ไม่มีอะไรมาก แปลว่า สองร้อย คูปองเนี่ย คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบ คัมภีร์แดงนะครับ ราคาเต็มมันคือ สองร้อย ก็จริงทุกคน แต่ว่าเหมือนที่ผมบอก ผมซื้อแบบราคาถูกตลอดอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นประมาณ หนึ่งร้อย คูปองอ่ะ เออ ถ้าคุณแบบเป็นสายลงทุนแบบผมนะ เออ โอเค ไป ก็เหมาเหมาไปครับ อืม สกินวันนี้มี แปด ตัวนะครับ มีโอเมน มียอน มีเพนนะครับ มีนาตาย่านะครับ มีวีร่า มีไบรท์ มีฟอร์เรน มีทิวเลนนะครับ โอเคสองตัวที่ผมวันนี้ผมจะเอาประมาณสองตัว จริงๆเหมาหมดเลยก็ได้ แต่ว่าเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีอะไรรีวิวนะครับผม เออ ช่วงนี้สกินมันก็จะเยอะๆ แทบจะทุก ไอ ดี แล้วนะครับ ไป ซึบเข้าไปครับผม อ่า สองครั้งเนี่ยไม่ได้ครับ ต้องสุ่มห้าครั้งประมาณสี่รอบครับผม เออ อ่ะ ก็ยังไม่ได้ครับ อันนี้มันจะให้เป็นกล่องมานะครับ แต่ถ้าสกินแตกก่อนก็ดีใจด้วยนะครับ ซึ่งยากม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 ากนะครับผม อ่ารอบนี้จะได้แล้วครับ หนึ่งตัวนะ เรียบร้อยครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเปิดครับผม เออ แบบรอสุ่มเท่าที่เราอยากจะไอ้นี่ก่อน แบบเท่าที่เราอยากจะเปิดก่อนนะนึกออกไหม เพราะว่าเผื่อสมมุติว่าคุณไปเปิดก่อนแล้วสกินมันแตกอ่ะ เออ แล้วแบบเราเกิดดวงดีสุ่มได้สกินเดิมนะครับ โอเค ไปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ลุย อ่า เราจะไม่เสียเวลากับกิจกรรมนี้จนเยอะนะครับผม เพราะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ตึงเหมือนกัน โอเค มา เดี๋ยวขอไปลุ้นครับว่าจะได้อะไรบ้างนะ เปิดไปเลยครับ เพราะว่ามันจะมีคอมโบต่อเนื่องนะ โอเค เปิดทีละกล่องนะครับ ลุย อ่า ฟลอเรนติโน่นี้เป็นตัวที่มาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเออ
ฮ่าฮ่าต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุ
เออ แบบนานๆมาทีนะตัวเนี้ย เพราะว่ามันไม่ มันไม่ได้อยู่ในตราอัญเชิญที่ผมเป็นคอมโบของผมเลยนะครับ ไป ตัวที่สองครับ โอ
Light cannot exist without dark.
้ อยากจะบอกว่าสองตัวเนี้ยดีมากๆ มากๆนะที่ผมเปิดได้ มันไม่อยู่ในตราอัญเชิญของผมเลยนะ เออ ตัวอื่นเนี่ยมันจะมีแบบคอมโบชิ่งต่อนะ สมมุติ สมมุติแล้วกัน สมมุติผมได้เพนได้วีล่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย มันจะมา มันจะมาชิ่งต่อ สมมติว่าผมได้วีล่าใช่ไหม ผมก็จะแกะไอตัวคิวเลนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีคอมโบชิ่งต่อนะ โอ้โห อันนี้คือว่าดีมากนะครับ ผมอยากได้สองตัวนี้แหละนะ ถ้า ถ้าถามใจนะ โอเค ไป เดี๋ยวไปดูกล่องโทเค็นนะครับ เดี๋ยวอธิบายร้านค้าแลกเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ มันจะมีตัวสกินเยอะแยะมากมายครับ ที่ผมส่องได้นะ ผมไม่แน่ใจว่า Extreme ที่มันเป็นอารัมกับ L'Oreal เนี่ย ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ที่รู้ๆคือตัว Hero of Light กับตัว Sakura Fubuki เนี่ยใช้ สี่สิบแปด โทเค็นนะครับ ซึ่งแอบเยอะเหมือนกัน แล้วตัว rate ของกล่องเนี่ยมันเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งน้อยลงนิดนึงนะ เออ เพราะฉะนั้นแอบเปลืองเหมือนกันนะ เออ แล้วก็วันนี้ที่จะมาสุ่มก็คือนี่แหละครับ Techno Grinder นะ ไปเดี๋ยวผมเข้า ไอ ดี ที่จะใช้สุ่มก่อนครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มไอตัว สกิน Ultimate นะโอเค
There is only my soul.
นี่ก็คือใช้ สามสิบแปด โทเค็นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องเสียเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่า คือสมมุติว่ามันใช้กี่คูปองก็แล้วแต่ผมจะสุดท้ายผมจะขึ้น rate ว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยมีกี่โทเค็นนะครับ คุณก็เอาไปเอา rate เอาโทเค็นที่จะใช้ครับ หาร rate ของผมนะ คุณก็จะรู้แล้วว่าต้องเปิดกี่กล่อง จะใช้กี่คูปอง ก็ไปคำนวณเองอีกนิดนึงนะครับผม เออ ใช้ความพยายามกันอีกนิดนึงนะ ไปขอจัดเลย สามสิบแปด โทเค็น มันจะสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของ ไอ ดี นี้นะ ดูใน Facebook ครับผม อยู่ที่ปักหมุดนะ เออ มา สามสิบ กล่องครับ มันจะสักเท่าไหร่ ยี่สิบ โทเค็นครับ เออ มันน้อยกว่าปกติ อันนี้ไม่ ผมไม่แปลกใจครับ เพราะว่าผมส่อง rate แล้วมันคือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะ ไอจำนวนโทเค็นอะ ปกติอะ มันจะเป็น เจ็ดสิบ กว่าๆครับ เออ ผมก็รู้สึกว่า rate มันปรับลง ปกติมันจะเป็น สิบ กล่องเนี่ย จะเปิดได้ เจ็ด โทเค็นนะครับ เมื่อกี้ก็ under rate นิดนึงนะ แบบต่ำกว่าสิ่งที่มันควรจะได้ครับ ไป อันที่สองครับผม สกินแตกเลยได้ไหมเทคโนกรินเดอร์ได้ไหม โอเค อ่า อันนี้คือสามสิบหกแล้วนะครับ เปิดไปห้าสิบกล่องนะโหลห้าสิบกล่องได้แค่สามสิบหกโทเค็นเองนะครับ นี่ดูนะ แต่ว่าผมจะไม่เปิดกล่องละสิบแล้วครับ มันน่าจะเปลืองไปแล้วนะครับ ขอเปิดทีละหนึ่งกล่องนะ ไปเรื่อยๆครับผม ต้องการอีกแค่สองโทเค็นนะ เอาโอเค อีกหนึ่งโทเค็นเท่านั้น อีกอันเดียวเท่านั้นนะครับผม ซึกเข้าไปครับ โอ้โห ยังไม่ได้ครับผม มัน เฮ้ย มันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นี่คุณต้องได้แล้วนะ คุณต้องได้แล้วนะ ถ้าตามเรทนะ อันแน่กาลีน่า คุณเอาผมไปเพิ่มเติมอีก สี่สิบห้า คูปองนะครับผม นี่ หกสิบ แล้ว หกสิบ คูปองแล้ว โอ้ย คุณกาลีน่า คุณกาลีน่า เอาดีๆ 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 ดีๆหน่อย เออ เนี่ยทุกคนว่ามันแปลกๆไหม เปิดทีละกล่องเนี่ย มันแปลกๆไหม เออ แล้วมันก็ให้เกินมาอีก โอเคครับผม ตามนั้น เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ ถ้า ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ เปิดไปทั้งหมด ห้าสิบห้า กล่องนะครับ เออ ปวดหัวฮะ อันนี้ผมรีวิวเลยแล้วกัน ข้ามได้ข้ามครับผม เออ ไม่ได้เรท อันเนี้ยไม่ได้ดีอย่างที่เห็น แล้วก็แอบแพงด้วยซ้ำนะครับ ถึงเอา สี่สิบแปด กว่าคุณจะได้ สี่สิบแปด อ่ะ กว่าจะได้เทลอ่ะ ก็คือเจ็บหนัก อ่ะ ถ้าใคร ถ้าใครเอาเทลอาจจะพอไหวนะฮะ เออ ไอตัวซากุระเนี่ยก็มาลดบ่อย มาในวงแหวนบ้างเลยนะครับ อ่ะ ตามนั้นทุกคน ไป แลกไป อี ดี เอ็ม ครับผม นี่ คิวเลน อี ดี เอ็ม ครับผม นี่ สุดไป โอเค มีกรอบด้วยนะ อันนี้ โอเค อันนี้มันเป็น limited ส้มพิเศษพิเศษนะครับผม อ่า นี่ ไอ ดี นะครับ ก็มีอยู่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง skin นะ เออ โอเค ไปดูกันใน Facebook นะจ๊ะ โอเคครับ มา หมดกับกิจกรรมวันนี้ครับ ทุกอย่างนะ เออ แล้วก็เพราะว่าวงแหวนอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบ สุ่มมาหมดแล้วอะนะ เออ เออเนี่ย ไอ้พวก limited ส้ม ไอ ดี นี้มีแทบจะ เกือบหมดแล้วนะครับ โอเค ครบทุกกิจกรรมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้เปิดการมองเห็นสักนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ใครอยากเติมเกมก็อุดหนุนร้าน Gor Or For ได้ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้